บาทนี่ ใช่ล่ะ เต็มห้างหมอกกอกเต็มถ้วยหมอกกอกมานี่ว่าไผเด้อปลาดุกนี่ แต่กี้ไม่รู้ก็
แก่ทุกคน
จังคือกันเด้อแต่เดี๋ยวนี้บ่แน่ใจดอกว่ามันสิปวดหรือบ่ปวด
ตอนเที่ยงเด้อวันนี้พากันสาปลาแล้ววันนี้ เรียก นี่ตู้เรียกก็แม่น้องไอ้มีแต่ปลากระเดิด กับปลาซิ่วหน่อยแน่นี่ เห็นบ่พี่น้อง สิว่าสิก้อยว่าพี่รุ่นกับบ่าวปุ๋ยอยู่ อาสิพากันกินข้าวพักกินข้าว มีเทิงบักสม อันนี้กับบักท่าน พ่อน้องจอม เจ็บฝาก ว่าปุ๋ยได้ปลามาสองตัวนี่ละใหญ่สุดเนาะคือ
นี่ละมันในสานี่ซ้ำนี่
หมดในสาสองตัว หมู่นั้นมีแต่ปลาดุกปลาสลิดปลาซิ่วน้อย
เก็บไว้ด้วยพี่น้องเลย
หลายคักแม่ใหญ่ตู้หัวขวนหมูอยู่ในใจดอกก็เดียตนหมูอยู่ดอกเต้าคือกูว่าถือกูคือดีแท้พะนะบัดถือปวดพี่น้อง ปลาดุกน้อยตอดปวดก็ตัวใหญ่ หมูแมวสินแม่น้องไฟเก็บปลาอยู่เอา สิดังไฟก่อนเด้อพี่น้อง
อ่ะย่างปลาพี่น้อง ตวนไปนี่เป็นจี้ปลาบุพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยสายห่วยมาเด้อครับแฟนครับสมองสุบอนครับพี่น้องมาเนี่ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพุ่นไม่ตัวร่องย่ำมงหุงปอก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 อยู่
น้ำบักฮวง
เอาเสียงแขกๆทางหลังไฟรุ่นห้องทองครับยาวด้านเบาหวานขึ้นพอนะ
ทางนั้นน้องทองพี่น้อง
เฮ้ย
ปลาเผาได้ปลาใหญ่สองตัวพี่น้อง
มานี่
ปลาแล้วล่ะ
จนตัน
มุนี่สีอูนบ่ไม่ตัวนี่ คือลาบไฟรุ่น
ก้อยก้อย
ก้อย
นั่น ไปพาไปก้อยปั่นท่องเยอะบาทก่อน
โอ้วันน่ะปลาสลิดพี่น้องเอ้ยปลาดุกหน่อยแต่มันหลายแค่คือมันใหญ่เนี่ยมันสาแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องเป็นไดหมู่ถือกันน่ะ
ยาไป
อ้าวโอ้ปลาดุกเมียนอีกแล้วผู้เก่าถือสามเทียนี่ล่ะพี่น้อง
คนเก่ง
ผู้บันทึกกัน
คนเก่งคนถือกัน
โอ้ยก็บ่สูนน้ำแล้วก็ถือแต่เดียวเลียดก็โฟดออกโอ้ย
แต่เราก็ยิ้มมือเดียวยังถือแล้วมือ
มู่โสกันอยู่ว่ามันบ่ปุ้ยไปให้อยู่ผู้เดียวที่มันเนาะ
โอ้ย
นี่เมื่อจ้าได้สองตัว
ปวดครับพี่น้องเอ้ย
เย็บปวด
ใส่ยายังก่อยา
ใครอีกตั้งหากไปอันบ้าผุด
ยาแมวอุดม
ยานปลาไหลเผือกแมวอุดม
ไปบนใต้พุ่น
ไปใส่ละติ
ไปแล้ว ลิลิขึ้นทั้งโน้นแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ามันถือกันเด้
ถ้ากันสู้กันเฮาสิเอาอยู่ตีละปลาเพราะว่านะ ไม่ตัวเอ้ยหลายโพดปะนะอ้าวหมอปลาจังได๋เขาจะได้ปลาหลายพี่น้องเอ้ย
หลายคักหลายทั้งเจ็บทั้งปวดพี่น้องปวดขนาดว่าสิว่าเจ็บโน่
เสียบ่พี่รุ่นหันตัวใหญ่บ่ต่ำกว่า2องค์เด้เนาะ
แม่น
แม่นโอ้ยว่า2วงบ่วงเพิ่ง
หลายคักหลายเด้
มันหลายอยู่นี่ เดี๋ยวบัง2มื้อเดี๋ยวเบิ่ง ทีมงานมาฮอดแล้วเด้อบัดนี้ ถ้าคุณแม่วันศิลป์
สิตรวจหมดทุกคน
ก็แม่น้องไฟ
จ้าแม่วันศิลป์บ่สิตรวจเก่งๆ
3เทื่อ
เอายาฮะ
เอาอัน
เอาว่าปลาดุกตัวคือยางสั่นไม่ตัว ที่เสียพี่เรียนตียอง
บ่ยอมจังได๋ปวดมือว่าท่านลงอยู่
เจ้
นับศพทหาร
เที่ยวที่3แม่น้องไฟขึ้นทันทีเลย
ติด3เที่ยวเลยติมือเก่าบ่
ให้รางวัลแล้วเนี่ย
วันนี้นิ้วโป้
โอ้มันเรียกนิ้ว
นิ้วนี่2เทื่อนิ้วโป้เทื่อนึงปลาละเกียงให้รางวัล
ปลาเฮาบ่ปุ๋ยไปก้อยปลาข้าวเถอะ
เนี่ยปลากระเดิดพี่น้อง
สิถ้าตบมือให้หมู่โอ้ยบ่แม่นตัวนี้
ก้อยปลานี่เฮา
ไปทางไหนล่ะ
พุ่นแล้วกกเราพูนทางบ่ยรุ่นไปก้อยหมูวัน
ทางพี่บ่
พุ่นละไป
พี่น้องมา
นี่บ่ หลายบ่โอ้นี่ห้างนึงนี่
ถ่วงปัตยานตัวพี่
ตัวจอดนี่ นี่บ่ บาทนี่
ใช่ล่ะ
ถือห้างบ่ล่ะบ่ เดี๋ยว นี่บ่
หลาย
มาใส่
โอ้ย
เป็นได
มีตาห้าง
โอ้ยเอาห้างไหมกัน เต็มห้างหมอกกอกเต็มถ้วยหมอกกอกมานี่ ติดดองๆเลยทางหนึ่ง
สมหมดแล้ว
อ๋อมานี่ โอ้พอแล้วหอดปลานี่เนาะห้างนี่
เอาอีกวะ
พอแล้วพอแล้วมันสม เอา ปลาบัดนี้ห้อง
บ่ได้รางวัลดอก
ผู้ปวดโดนเต
รางวัล3ตัว
เอาดังไฟขึ้นสูไปย่างปลานี่
สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง
ย่างปลาเผา
ตั้งไฟไว้เถอะ
เอา ปรุงอัน ปลาซิวที่แล้วบัดนี้
ปาก
เตี้ยแต่ให้ก็มูว่าเตี้ย
ได้สิได้กินยาบ่ปุ๋ย
ปุ่นไปได้ก็เศร้าปวดเพิ่นก็ว่า
เศร้าแล้ว
เตี้ย
ปวดแอว
ปวดเดียว
โอ้ย ยังเป่านับศพทหารก็ยังว่า
<laughs> เหลืออีกอยู่บ่ต่ำกว่า4-5โลเด้เนาะปลาดุกหน่อยนี่เนาะ
หลายคักพี่น้อง
เอ้ยมันดวงปลาดุกจะได้เป็นคักไปแน่ปะนี่
พากินข้าวอีก
ข้าวแห้งไว้แต่ไปแท่งจึกจักจึก
เขาแรงพุ่นละจังสิสรุปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
น้องเอ้ยปรุง ก้อยปลาซิวก้อยปลาสลิดพี่น้อง หมดแดงยองจนวานเติมหมด
คนเตอเฮือปลาเตอ
คนทั้งปลา
เตี้ย ขาวจวนพรเลยว่าเตี้ย
สูรสเด้อพี่น้องเจียนิดหน่อยเนาะ
แม่น เกี่ยวลงไป บ่ว่าแล้วมันนั่นหมดแดงคักเนาะ
เติมเมดเติมเมด
ข้าวคั่วได้อพี่น้องนี่
เศร้าปวดไปแล้วนะเพิ่นถามว่าบ่ปุ๋ยเศร้าปวดเศร้าไห้ไปแล้วนะ
บ่เข้าปวดบ่ได้รางวัลเลยไผตอดก้อนโม
แม่น้องไผ่
แม่น้องไผ่มาปุ๋ยที่สอง
แม่น้องไผ่ที่หนึ่ง
แม่น้องไผ3แผล
สองแผลบ่ปวดคือโม
ก็ถือกันเนาะ
เราถือกัน
คือโมแต่โมแผล
แต่ว่าแผลแรกนี่อันห้วยคักเติบคือกันล่ะ
เตี้ย
มันเป็นน้ำ
แผลให้เตี้ย
สองนี่ยามาแล้ว
กาแฟมาเองเลยอีหล่ะไปลูกไปนั่งไปนั่งลูกไป
ปลาพี่น้อง
บางคนก็แพ้บางคนก็บ่แพ้
โอ้ยบ่ว่าไผเด้อปลาดุกนี่ แต่กี้ไม่รู้ก็จังอยู่คือกันเด้แต่เดี๋ยวนี้บ่แน่ใจดอกว่ามันสิปวดหรือบ่ปวด
ไปลอง
บ่ข่อยบ่อยากว่าข่อยว่าเป็นสละ มันแม่นแนวโรคนี้แนวมื้อนี้
ไปลองเด้อ
หกคนมันไปแล้วสี่ เหลือสองแต่สิเหลือได้ส่ำใดดอกรอบสุดท้ายนี้สิฮู้ หอมห่วยๆเนาะของควร
เออ
ถึงปลาซิวนี่หมู่เอ้ยแล้วเลยเราบ่ได้ใส่ไฟน้ำมันหลดหมูตัวนี้หน่อยแน่นี่
ปลาซิวก็มีแต่พี่รุ่นนี่ นั่น
เอาไปข้างไฟเฮาบ่นี่
เอา
หอมใส่แล้วสิบ่
ผักหอมเราสิปรุงจังได๋
จังมันอยู่ปะนะ
แม่นจัง ยังมันอยู่
ก็แล้วมันคือปลาแดกมันยังตู้แต่นอกบัด
<laughs>
นะครับเป็นนอกบัด
คือแน่นอนติ ปวดปานใดก็บ่ลืมความงามมันนะปะทั่วอุติคักที่แน่ได้มีตู้ก็ได้
เห็นกล้องหันหลังกล้องดึกโดดฟื้นใส่ดังบุกโดดอ้อมมาหอยอ่ะ
<laughs>
มันคิดปล่อยไว้กี่แล้ว
สองคนตัวยากับหลานไผมันตัวนั้น อันโยนฟื้นให้ติ
เนี่ยมาหาข่อยเด้อ
เดี๋ยวดิอย่าจะไปแห้งนะ
คนละตัวได้นอนกอดกับบัด
เป็นไดวะติ
ตอนมาผู้ใด
เอาน้ำแม่ตอน
เจ้าใส่หมดแดงหลายคือกัน
หิวหิวมาว่าปู่ว่าสิไปกินมันมีแต่หมดแดง
เอาไปยังไงจังนี่
หมดขั้นหน่อยเต็มอยู่กองเขา
ปลาแดกตอน
ปลาแดกกะทิน้อยของพ่อน้อยใส่เดิมมันละ
กระปุกละ100เด้อพี่น้องสนใจ
ปลาแดก
สั่งได้จ้ะ
ทางไหนล่ะเพิ่นว่าทางสปีลาสดาพุ่นติ
แอดพ่อน้อย123
เอ้
เอาพี่น้องจังได๋เอฟ
แม่มคนงาม
โอ้ย
คนงามเด้เนี่ย
ก็เล่น
พี่น้องวันนี้กำลังกวน
ปานนั้นนางเอกมิวสิกเลยเว้ยตำหุ่ง
ต้องอดเอา เป็นนางเอกก็ต้องอดได้เลย อันตอนบักฮวงประตูได้เนี่ยพี่น้อง
แต่ตอนนี้ไง
เอาเจ้ากูว่าบักเกี้ยใส่น้ำเนี่ย
ใส่แล้ว ตอนบักฮวงประตู
นี่แม่เอาไม้อันนี้ออก อ๋อตัวปลาแดกใส่จักโตนะเด้อ
ใส่อยู่ใส่อยู่บ่ต้องห่วง จางเข้มได้เป็นได
แซ่บแล้วพี่น้อง
เออเนาะ
ใส่ถาดได้แล้วเฮา
บ่ฮ้อนดอก
ตัดกันละกัน เบิ่งอ่ะ
ที่มึงตำหุงดูมันเสียบเบาๆ เจ้าของมันคือว่าโอ้เสียบคักเพิ่นว่า
ก็พักมาลอกมันกันน่ะ
เอาไป หม่อนทำยังไง
คือว่าคักแต่ว่าติ
ว่าคักวันเนี่ยแต่สมตาสมลือว่าบักพริกนั่น
โอ้ยวางขึ้นมาใหม่ๆวัยรุ่นว่าซั่นเหี่ยฟดอยู่
เป็นหยังคือ
หิวข้าวแมว
เกี่ยว
โอ้ยกินหยังก็แซ่บไปเบิดเอาโลด
หวานไปหมดว่าติ
เออ
แดกบองลงกินกับปลาเผากัน
เด้อพี่น้องไอ้คลิปตำหู
โอ้ยเสียงหย่ำพี่น้องเอ้ย คนหนุ่มเขียวดีเนาะ
ปลาแดกก็หอม
ตำหุ่งก็แซ่บ
แม่นซื้ออยู่
ไปได้เนาะทางหมอห้อมสูไปไฟบึมๆอยู่พุ่น
ปานว่าเผาเลยเนาะ
เออปานนี้ละจังสุกเร็ว
โอ้ว่าทำไมตู่คุ้มบ่แม่น
สาบ่ได้เด้อบ่าวปุ๋ยสาวตำหุ่งสองคำเบิดหิจากได้นี่บ่ได้ว่า
บ่หมดดอก
เว้าหยอกไปซั่นละ
ทุกคนเนี่ย
ผักหอมผักกาดผัก น้ำไม่เข้านะ
จังได
จาง
น้ำปลา
มันเอาปลาแดกใส่บ่
ปลาแดกใส่ก็ได้
ถ้าได้ใส่ปลาแดกเด้อ
เอา
ลืมใส่บ่าวปุ๋ยลืมใส่ เอาปลาแดกใส่หยอ
เลยว่าบ่ใส่ปลาแดกที่เอา
เอาไปยังอีกละอย่าพาหมอขวมเด้อ
ยาขวม ยากันเด็ด
ยากระตื่นพ่อยา ถือของบ่แม่นอีกเด้อว่าติ โอ้ยหอมห่วย
ไปตูไทย
หอมผักตูไทย
ได้กัน
คักเด้อเด้อมาเด้อ FC สุหม่องสุบ่แล้วครับกิน ข้าวสวยนำกันกินข้าวปลามื้อนี้
ปลา
แซ่บๆนำกันก้อยปลาแล้วก็ตำหุ่ง
เดี๋ยวลูกโดด
เอาบัดนี้ โอ้ยหอมผักตูไทยเนาะ
อุ้ยหอมแล้วบ่
ละยายสี่เหลี่ยม มันสิมนเขาไปไกล
ญาตู่เพิ่นเห็นนั่นบักญาน้องปักกันแม่น้องวสินห้องกากากโลดไว้มันนี่หยัง
มันหลายมันสิปัก
อ๋อ
มันมนเขา
ปัก
ผู้ใดบ่งให้เด้อ
เอานั่งหมด สิแซ่บเลย
ใส่หอมเลยหนาเบา
ต้องหอมไปก่อนละ
ห้อยหนายัง
ๆไม่หนาเบาปุ๋ยบ่ได้เด้ติ
มาพี่น้องบ้าน
หนาบ่หอมก็บ่เป็นแต่กินนี่
เนี่ย
เอาเดี๋ยวสิมีก้อยปลาครับตำฮวง แล้วก็ปลาย่างปลาเผา
เขาแห้งให้บ่แม่น
พร้อมบักท่านเป็นกับของกับแก้มกับแก้วแมงดาโอ้แก้วปลาแดกบองของพ่อน้อยซอยเดิมมาเด้อทีมงานพ่อน้อยซอยเดิม กินข้าวปลาน้ำทีมงานอิสานบ้านดงน้อยเด้อ
จำ
มาให้มาบ่
ชื่อมันคือแบบไหน
ลืมจิ้มเลย
คือหอมห่วยห่วยแค่นี้
เขา
ก้อยปลาเนี่ย
เด้อจ้ะ
เดี๋ยวเขามาอีกไปนะเขามาอีก
ก้อยปลา
เขาให้มันมักลงบ่
เดี๋ยวโคเอิ้นพี่น้องกันมาเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสมบูรณ์บอล
พี่น้องบ่เห็น
ขนาดปลาดุกสอตัวเดียวได้พี่น้อง
นั่งลงกาแฟนั่งลงนั่งนั่ง
ลองลงลูกลองลงลองลง
น้ำเย็นพี่น้องบ่เห็น นั่งลงสิบ่ให้มาน้ำเด่นนั่งลงดี
สมควรกับปูอย่างนี้แหละ
ๆโอ้
กินกันปูเอา ปูทุ่มกันมันจะจ้าเอา จะเดินลุ่งหวยเลย
ห่วยสิ
โอ้เอาเด้อ
เอา
เขาเป็นหยัง
อยู่เรียกสร้างว่าถือเลย
ยังไม่อีกตัว
กาแฟอย่าบอกอีละ มันสิได้พอดูบ่
บ่ดี อย่าเป็นบ่ได้ปูเนาะ
ลองลงลูกลองลง
นั่นล่ะนั่งเลยดิ
นี่ล่ะบ่พอไปจ้ะ
เมื่ออยากพูดกันแล้วกาแฟกันเลย
ก้อยปลากระเทียบ
อีกปลาแดกกัน
ไม่เอา
มือขึ้น
น้องเย็น
มือขึ้นภาคอะไรหนูก็ บักนมเย็นก็บอกกันกินกาแฟได้ อยู่แถวรอกอไผ่นั่นล่ะหน้าน้องไอ้นั่น
เดี๋ยวเอิ้นแม่แหม่มกันมาเด้อแม่แหม่ม
เอาปูแล้วได้พี่น้อง
คุณหลายๆที่โทรมาถามข้าวปลาดุกตอดกับไข่แน่แล้วล่ะ ตอบมาทุกคน
เนี่ย
ตอดมาทุกคน
เหลือสองอยู่
โอเดียสอง
เดี๋ยวสอง แกสิรอดบ่รอด
จะสิรอดบ่รอด
มาลุ้นกันลุ้นกันเด้อเตี้ย
จะบอกว่าสิรอดบ่รอด
โม่แต่นั่งใจแต่เฮาสองคนแม่นจริง
ไม่ย่อมจากได้อัน
ปลา
ไปถึงหน่อยไปเงียบ มาพอเบิ่งบ่สูเลย ย่านปลาดุกหน่อย
เข้าถือกันตัวกับปลาดุก
อันแรกมาวันสิได้ลงนะโม มาสานั่นก็ยังแล้วแล้ว สานี่บ่คันเคิง
สานี่คักก็สานั่น
โอ้คักเนาะปลาดุกเนาะ
โอ้จัง
ทำตัวยังไงหนูโอ้ย
ซาเลยล่ะ
สาสามบัน <coughs> มันเป็นตัวซ้ำหมากกล้วยนี่ พวกพอเงินไปตื้อมีเพิ่นอีกคนละ
เป็นได้มากล้วยไป
มาทางตัวน้อย
หมากกล้วยไหม
เป็นจังได
ยังไงเนี่ย
น้อยกล้วย
ซ้ำหน่วยกล้วยนี่ไหม
ไอ้กล้วยบ่จักกล้วย
ไม่เหลือว่าหมากกล้วย
แซ่บคักมาเด้อพี่น้องกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองหน้าหมู่นั่นล่ะ อดเอิ้นบ่ได้มันแซ่บ
โอ้
พี่น้องกระหม่องกระบอน
อย่าบอกนะว่าปูนี่หรอ
ไปลาแบบนี้ว่าเราโพ
มาเด้อพอเอียด ปวดเอื่นบ่ได้คือกันอะไรกันเลย
แม่น้องไอ้ไก่เศร้าเลยเด้อพ่อ เนี่ยพอแล้วว่าใจแม่น้องไอ้เศร้าเพิ่น
จับปลาคอใหญ่แล้วอ่ะ
เสียนให้ไปสาเพิ่นน่ะ
สาน้อยที่ถนนบ่
แม่น ก็เนี่ยกับปลาลายมันบัวบัวอยู่
น้อยเก้าห้องไปสาปีนั่น
แม่นสาในไหม
ปลาละคักค่ะ
แม่น
ไปขอไปน้ำในเด้อไปรุ่น
เหมือนพวกเขาสิไปดอก
ประตูบ่ได้ไปหมดติบ่
บ่
อ๋อ
ไปหมดเฮียนเนาะมันมีไผอยู่
สาในเก้ากับคักเลยเราว่าบ่อนอยู่บัวบัวอยู่
บัดนี้หน่วยที่สาสิเฮาสิไป
แม่ยายม่วนก็ขอไปอีกเด้อ ไปบ้านพ่ออีดไปน้ำในเด้อพุ่นน่ะ
แล้วปู่อยากไปสิเนาะพ่ออี
ไปไกลมันสิไปหอนไม่ยินนวลบ่ฮะ
บ่ได้ไป
บ่
ยายนวลบ่ได้ไป
กูเสี่ยงเลยเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งเพิ่นบ่มีคันแท้มีตู้แต่เหลียใจงานหน้าเพิ่น
ไปเบิ่งตองกุล่า วันซ้อนดิ หน้าว่าแม่คู่
เพิ่นจังได๋ได้มีน้ำกัน
น้ำคนก็เจ้าเสมอ
เสมอกันหมด
ไปเบิ่ง
บ่มีหม่องเป่งไปเป่งมา
ไปเบิ่งเลยเฮ็ดงานหน้า
ซ้ำเขาเจ้าจับระดับน้ำอยู่หน้าเพิ่นก็ได้
ตอนนี้พออีทเลยขุดห้วย ก็ได้สเป่งน้ำพุ่นน่ะ
แม่นต้นปลาแดกบ่
ไปต้นปลาแดก
ใส่
มันแม่นบ่ทางนี้แม่นก็เอามาให้เนี่ย
นี่เดี๋ยวนี่ แบ่งกัน
ถามหาปลาแดกว่าสิพอได้กินอยู่นั่นล่ะ
แต่มาแนวอื่นมาบูบ่ติ
แซ่บอีหลี
ยาใส่สามตอน
การันตีเลยจากแม่น้องมันกินเลย
ปลาแดกปลาน้อยใส่เดิม
ปลาแดกดี
นึ่งข้าวฮ้อนๆ ฉีกปลาแดก หักบักพริกใส่ แซ่บพี่น้อง
มื้อคืน
อร่อยนะ
ย้อนอันนี้ได้หยัง บักพริกอ่อนจังซี่ล่ะ กินแหม
หอมหินหินเดียวไปยังมันเนี่ย
ผู้ลูกตื่นมา
เมื่อคืนนอน นอนตะเว็นเนาะ เมื่อย หูเมียขึ้นมา 4 ทุ่ม หิวข้าว ไปหากองข้าว ไปได้แจ่วแมงดา
ใส่เล่นบ่
นั่นล่ะ
เนี่ยแล้วแรง
แล้ว
จะใกล้จะหาหญ้าซะมื้อคืน
หิวคือกันติ
ท่วมกัน
จักทุ่มก็
4 ทุ่ม
ข่อย 5 ทุ่ม
นอนตื่นเด้นั่น
นั่นล่ะ
นอนตื่น
ผู้ลูกหันมาบ่เห็นแม่ล่ะ คือว้าว เปิดประตูออกมา แม่เห็นหยัง เอาแม่กินข้าวกินกับหยัง ปลาแดก ไปเลยเขาไป
ย่านอนแต่
เพิ่นว่าปลาแดกลบปั๊บเลยติ
เมีย 5 ทุ่ม นอนบ่หลับอีก ย่าได้ไปบอกอัน เว้าให้น้องชายฟัง น้องชายว่าแม่ก็นอนดึกกว่านั้น
นอนตะเว็นเลยมัน
แม่น นอนตะเว็นแล้วมันลุกแม่ขึ้นบ่หลับ
เมียเร็ว
ข้อยก็ตื่นสับ 6 ทุ่ม เข้าห้องน้ำแล้วไปนอนต่อ
ตื่น 7 โมง
ตื่นสวยพร้อมค่ะ
เอา จะได้ขอบคุณด้วยแฟนคลับ สมองสมบัติแล้วครับ ที่ติดตาม เที่ยงนี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป พูดนิดหน่อยลูกก้อนหมูซะ ตำบักหุ่งกันนะ
นี่ตู้จะได้โพยอีกวะ
บ่
ปิดได้บัดนี้
ฮะ